ทริปนี้เราออกลุยจีน กุ้ยโจว เมืองภูเขาอากาศเย็นๆ วิวสวยตลอดทั้งทาง การเดินทางแบบนี้ทั้งมือถือ กล้อง และแบตสำรองต้องพร้อม เพราะทุกสถานที่ที่เราไปกันในครั้งนี้ บอกเลยว่าแต่ละที่คือสวยมากๆ มุมถ่ายรูปคือเยอะสุดๆ ตามเก็บรูปแทบไม่ทัน ซึ่งปัญหาก็จะเกิดเวลาเราชาร์จแบตเนี่ย บางทีหัวปลั๊กแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน ขาดไปคือมีสะดุดเลยครับ นี่คือ Vinko Mini Travel Adapter หัวแปลงปลั๊กตัวจิ๋วที่โคตรจำเป็นสำหรับสายเที่ยวต่างประเทศ ไอเทมชิ้นเล็กที่ช่วยทำให้ทริปไม่สะดุด เรื่องชาร์จแบตคือหายห่วงแน่นอน ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ประเทศไหน ทริปนี้เรามาใช้ที่จีน บอกเลยว่ารอดทุกสถานการณ์ เพราะตัวเดียวแต่รองรับหัวปลั๊กได้หลายประเทศ มาตรฐานอเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย และอังกฤษ แค่สไลด์สวิตช์สัมผัสเดียวก็เปลี่ยนหัวปลั๊กได้ถึง 3 แบบ ใช้งานได้ง่ายๆ แถมด้านข้างยังมีช่องเสียบ AC เพิ่ม ใช้กับปลั๊กญี่ปุ่นและอเมริกาได้ กำลังไฟรวมสูงสุด 2,500 วัตต์ ชาร์จได้หลายอุปกรณ์พร้อมกัน ที่สำคัญมีฟิวส์คู่ 10 แอมป์ในตัว ช่วยป้องกันไฟลัดวงจร เพิ่มความปลอดภัยเวลาใช้งาน ใครที่กำลังจะบินเที่ยวต่างประเทศ แนะนำเลยครับ Vinko Travel Adapter หัวปลั๊กเดินทางตัวจิ๋วแต่ฟีเจอร์แน่น เที่ยวได้ชิล ไม่ต้องกลัวแบตหมดกลางทาง